รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น
เครื่องปรุงรสไอเชฟ
พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
สวัสดีค่ะวันนี้รายการของเรามาต้อนรับคุณผู้ชมที่ร้าน Fat Beaver The Season Mall สนามเป้านะคะ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟบรรยากาศน่ารักมากๆค่ะ และสำหรับอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะมานำเสนอในรายการของเรานะคะ มีทั้งช่วงประจำแล้วก็มีเรื่องราวของความรู้สอดแทรกด้วยนะคะ และก็ขอเริ่มต้นวันนี้ด้วยความสนุกสนานจากขับไปเที่ยวไปกับ Isuzu ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ ในช่วงขาไปเที่ยวไปกับ Isuzu ครับ
มาแล้วค่ะ
ครับ อย่างที่ทิ้งท้ายไว้ในอาทิตย์ที่แล้ว เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปดูการแสดงภายในนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเราสองคนเนี่ยก็คิดว่าถ้าหากว่ามาที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์แล้วไม่ได้ไปชมมันก็เหมือนมาไม่ถึงเนาะเพราะว่าแต่ละห้องการแสดงเนี่ยก็จะมีความงดงามและก็รายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ใช่ครับ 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 ซึ่งพวกเราก็ได้เข้าไปดูการแสดงทุกห้องแล้วนะครับ แต่เราขอเลือกห้องที่เราชอบเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
งั้นเพื่อไม่เสียเวลา งั้นไปกันเลยครับไปเลยครับ
ไปกันเลยค่ะไปอ๋อนี่ไงนิทัศน์รัตนโกสินทร์
ห้องนี้จะมีชื่อว่าห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับเราได้จัดแสดงนะครับเกี่ยวกับ
ห้องเกียรติยศแผ่นดินสยาม นำเสนอความวิจิตรอลังการของพระบรมมหาราชวัง ตามคติความเชื่อในความเป็นสมมุติเทพของพระมหากษัตริย์ ที่สะท้อนผ่านงานด้านสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม ตลอดจนประวัติของพระแก้วมรกต เรื่องราวของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเกร็ดน่ารู้น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตในวัง ประกอบด้วย เกียรติยศแห่งแผ่นดิน ตื่นตาตื่นใจไปกับหุ่นจำลองพระบรมมหาราชวังที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทย พร้อมภาพยนตร์แสดงความยิ่งใหญ่ คติการสร้าง และวิวัฒนาการของพระบรมมหาราชวัง อันเป็นเครื่องแสดงเกียรติยศของแผ่นดิน ศิลปกรรมในพระบรมมหาราชวัง ชื่นชมความงดงามวิจิตรของสถาปัตยกรรมและศิลปกรรม ในพระบรมมหาราชวัง พระที่นั่ง พระมหาปราสาท จำลองจัดแสดงไว้ให้ศึกษาเอกลักษณ์และมรดกอันล้ำค่าของชาติ ตำนานพระแก้วมรกต เต็มตากับภาพยนตร์แอนิเมชันตำนานพระแก้วมรกต และชมเทคนิคพิเศษให้คุณสามารถชมพระแก้วมรกตจำลองในเครื่องทรงครบทั้งสามฤดูในคราวเดียวกันเป็นครั้งแรก
ประตูบานนี้นะครับอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือว่า ด้านบนเรามาระวังแล้วก็ด้านล่างก็คือจะมีธรณีประตูนะครับเป็นที่สถิตของเหล่าเทวดา
เขตพระราชฐานชั้นใน ลัดล้อประตูย่ำค่ำเข้าสู่เขตพระราชฐานชั้นใน เขตเฉพาะสำหรับหญิงนางใน สถานที่รังสรรค์ศาสตร์และศิลป์แห่งความเป็นกุลสตรี ห้องเยี่ยมยนต์ถิ่นกรุง รวบรวมและนำเสนอสถานที่น่าสนใจบนเกาะรัตนโกสินทร์หลายรูปแบบ ทั้งสถานที่ที่น่าสนใจในเชิงสถาปัตยกรรมอันสวยงาม สวนสาธารณะยอดนิยม พิพิธภัณฑ์ที่ควรเยี่ยมชม แหล่งรวมอาหารการกินและจับจ่ายสินค้า ตลอดจนย่านที่เป็นสีสันในยามค่ำคืน ซึ่งแต่ละสถานที่ต่างก็มีบรรยากาศอันชวนให้หลงไหลในแบบฉบับของตัวเอง พิเศษกับประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกที่คุณจะได้เป็นตัวละครหลักในแอนิเมชันท่องเที่ยวไปทั่วกรุงค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอขอบคุณพี่ท็อปมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราสองคน เราสองคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้ความรู้กลับไปเต็มที่เลย
ด้วยความยินดี
ค่ะ
พี่แนทพี่แนทรู้เปล่าว่าทอมมี่รู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ด้วยครับ
ใช่แล้วพี่แนทเองเนี่ยก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็จะต้องรู้สึกประทับใจแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเหมือนเราสองคนด้วย แต่ว่าวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วล่ะค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนได้อาทิตย์หน้านะครับสำหรับช่วงขับไปเที่ยวไปกับอีซูซูครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย อีซูซุ มิว เอ็กซ์ เอกสิทธิ์แห่งความสุข
สนับสนุนโดย
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น
ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาคุยกันเรื่องของสวยๆ งามๆ นะคะคุณผู้ชมคะ แต่เรื่องของความสวยงามนั้นไม่สำคัญเท่ากับธุรกิจ ซึ่งทำรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำค่ะ แนะนำเจ้าของธุรกิจของเราวันนี้นะคะ คุณวาทินีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับของสวยๆ งามๆ นะคะ แล้วก็เจ้าของเอ่อเรียกว่าสินค้าของเรานี่ก็สวยด้วยนะคะ คุณวานี่ทำงานนี้มากี่ปีแล้วคะ
น่าจะประมาณ แปด ปีแล้วค่ะ
แปดปีนะคะก็ตั้งแต่สมัยสมัยเรียนว่าอย่างนั้นนะคะ สิ่งแรกที่พวกเราทุกคนอยากรู้คือการเริ่มต้นธุรกิจของคุณวานะคะ ไปยังไงมายังไงคะ
ก็ตอนนี้ก็เอ่อเหมือนแบบว่าหาหาเงินเรียนด้วยอะค่ะประมาณนั้นแล้วก็
อืมค่ะเมื่อเมื่อครั้งที่เรียนอยู่
ชอบแต่งตัว ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ชอบอะไรพวกนี้ด้วยค่ะเวลาเราซื้อมามันก็เหมือนแบบว่าบางตัวที่เราชอบมันมันมันแพงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปซื้อส่งที่สำเพ็งเยอะๆเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
อืม มันแพงอ๋อ ค่ะ
เนียนเอามาขายด้วยแล้วก็เห็นมันแบบบางครั้งเวลาเราใส่แบบสวยๆมันบางครั้งบางที่มันก็มีซ้ำเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเอาตัวพวกเนี้ย
อืม อืม ค่ะ
ลองมาเย็บเองมาแกะนู่นนั่นนี่แล้วก็ทำ
มาทำเอง
ใช่แล้วก็เนียนขายไปด้วยค่ะประมาณนั้น
อืมนะคะของต่างๆเหล่านี้ลูกค้าอุดหนุนคุณวาเนี่ยทางเฟซบุ๊ก
ด้วยแล้วก็อ่าออกบูธตามตึกต่างๆตามออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เรียกว่าขายทาง Facebook ถ้ามีโอกาสก็ไปแนะนำสินค้านะคะด้วยตัวเองแนะนำวิธีการใส่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วหลายๆคนติดเทรนด์การใส่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
accessory แบบนี้เหมือนเราดูซีรีส์เกาหลีนะคะบางทีมีโอกาสไปเที่ยวซื้อกลับมาเนี่ยคุณวาเอ่อดอกไม้ไปทางที่คาดผมไปทางแล้วก็แล้วก็มันเจ็บด้วย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
พูดถึงสินค้าของคุณวาที่มีบ้างว่า
ค่ะ
เอ่อความเจ็บปวดความแบบว่าคงทนอะไรอย่างเงี้ยเราเราดูแลสินค้ายังไงคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะของหนูก็คือขายมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะคะตอนแรกๆก็เป็นพลาสติกแต่ว่ามันหักง่ายหนูก็เลยพยายามหาที่คาดที่แบบว่าเป็นเหล็กแต่สามารถดัดได้
ค่ะ อืมค่ะ นะคะ เป็นเหล็ก มันจะยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเอ่อเด็กน้อยใส่ได้ไหม
สบายมากเลยค่ะเนี่ยค่ะก็จะเหมือนตัวนี้ถ้าเด็กน้อยใส่ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะก็จะเล็กแค่นี้
เด็กน้อย อืม อ๋อเป็นเล็กแค่นี้
เห็นไหมคะแล้วทุกอันของเราก็คือใช้ด้ายเย็บหมดเลยไม่มีกาวนะคะ
นะคะ อ๋อเวลาบีบเวลาจับเราไม่ต้องไปกลัวมันหลุดนะคะอันอันอันนี้คือความเป็นเอกลักษณ์นะใช่ไหมคะของสินค้าอืม
ใช่ สบายมาก ค่ะ <chuckles> แล้วแบบก็ปกติแบบมันก็ไม่ค่อยมีร้านอื่นขายแล้วค่ะ
ค่ะเพราะเราเพราะเรา
ใช่
create เอง
ใช่แล้วก็จะมีตัวนี้
อันไหนอันไหนค่ะ
ตัวเนี้ยค่ะก็เพิ่งเพิ่งออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลยลูกค้าก็จะถามสีนี้กันเยอะแต่ว่าขายหมดเร็วมาก
อืม อุ๊ยอันนี้น่ารักอะ
อันนี้นะคะ อ่า
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าทำผมดังโงะอะค่ะตัวนี้มันเป็นเชือกผูกนะคะ
ดังโง่ดังอ๋อที่แบบสาวๆชอบทำกัน
อ่าทำได้หลายอย่างนะคะเนี่ยลูกค้าสามารถเอาของพวกนี้ตกแต่งกระเป๋าเป็นกำไล
อืม อ๋อเออกำไลกำไลอย่างงี้
ใช่ อ่าแบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลย
อาประมาณอย่างงี้ได้เลย ถ่ายแบบพวกที่ทำแฟชั่นน่ะก็มาอุดหนุนด้วยอ๋อเป็นอย่างงี้
ใช่ หรือไม่ก็ยืด
ค่ะ
นี่นะคะ
ผ้ายืดผ้ายืดอ๋อ
เนี่ยค่ะคาดผม
โอ๊ยน่ารักอะ <laughs>
<chuckles> ได้หลายแบบหรือไม่ก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
อ่าคาดผมธรรมดาก็ได้นะคะงานของเราเน้นแข็งแรงคือพังยากแน่นอนคาดเป็นแนวแกสบี้แบบเวลาใส่ไปงาน
อะฮะ ค่ะ อ๋อ ผีเสื้อก็จะไม่ได้บินจากเราไปนะคะมันจะยังอยู่นะคะ
ถูกต้องค่ะ นะคะแล้วก็สามารถเด็กน้อยใส่ได้นะคะด้วยวิธีการดัดเพราะหัวเด็กจะเล็กอันนี้มันจะนิ่ม
อ๋อดัด ยอย่างที่คาดผมที่พี่เก๋ใส่อันเนี้ยถ้าเกิดบังเอิญมันหลุดอะส่งไปให้คุณวาซ่อมให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ร้านหนูนี่ที่มี Facebook ก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะถึงให้ คือที่มี Facebook
เดี๋ยวก่อน นี่พูดเล่นๆนะซ่อมให้ได้จริงเหรอคะ
ได้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคือถ้าลูกค้ามี Facebook ของวาอยู่แล้ววาจะใช้วิธีเหมือนใช้
อืมค่ะ
Facebook เป็นใบรับประกันเลยถ้าสินค้าตัวไหนมีปัญหาหรือมีร้านไหนที่แบบเฮ้ยที่นี่ก็มีนะถูกกว่าเราจะไม่ผลิตเลยค่ะเพราะหนูออกแบบใหม่ได้เรื่อยๆอย่างตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม สินค้ามีปัญหาซ่อมได้
ใช่อย่างตัวนี้ก็จะเป็นยางมัดผม
อืม หรือผูกข้อมือได้ไหมพอเป็นกำลงกำไล
ใช่ค่ะตอนแรกทำเป็นกำไลอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ได้นี่อะไรคะเนี่ยอันนี้ผีเสื้อ
อันนี้ต่อคะ
อันนี้ต้องแฟนซีหน่อย
อันนี้จะเป็นแนวแบบ นิดนึงค่ะพวก้งานธีมบริษัท
โอ ไหนคุณวาใส่ดูสิ
ก็จะเป็นประมาณนี้
อุ้ยสวยอ่ะ
ประมาณนั้นนะคะ
นะคะนอกเหนือจากที่จะมีลูกค้าที่ออฟฟิศอย่างที่บอกงานอะไรอีกคะที่เราที่เราได้ลูกค้าตรงนั้นไป
ค่ะ ก็จะเป็นในทางอินเทอร์เน็ตด้วยเหมือนกันแล้วก็เน้นการบอกต่อสมัยก่อนเคยขายอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยอะค่ะก็จะมีกลุ่มที่เขาชอบแนวนี้เวลาคนชอบแนวนี้เขาก็จะมาซื้อแต่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีส่งประจำต่างจังหวัดแต่ละที่แต่ว่าจะไม่ซ้ำนะคะเวลาถ้าจังหวัดนั้นมีแล้วอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อื ม อ้อ ค่ะ อื
หนูก็จะช่วยในการแบบเพราะสินค้าของหนูคือทุกชิ้นซ่อมฟรีหมดถึงแม้ว่าทางร้านซื้อจากทางร้านเขาไปหนูก็จะมีแบบว่าบริการหลังการขายอะค่ะ
ม ค่ะ ซ่อมฟรีหมด ค่ะ โอ้โฮนะคะคุณผู้ชมคะ
<laughs>
ดูแล้วแบบโอ้โฮมีการแบบว่าดูแลลูกค้านะคะซื้อแล้วอุ่นใจเนาะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะพอสมควรค่ะคุยกันแล้วก็ชอบมากเลยในเรื่องของไอเดียในการทำธุรกิจนะคะความตั้งอกตั้งใจเรื่องของบริการหลังการขายเพราะฉะนั้นพวกเราก็เป็นกำลังใจให้คุณวาถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะคะก็เอาใจช่วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะตั้งตารอคอยที่จะได้เห็น
ค่ะ
ธุรกิจใหม่ๆภายใต้ชื่อวาทินีค่ะวันนี้ขอบคุณคุณวามากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้มีความรู้ดีๆจากขสมกมาฝากค่ะ
ค่ะ
ช่วง ขสมก.โฉมใหม่ บริการด้วยหัวใจ ปลอดภัยทุกเส้นทางเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา นายออมสินชีวพฤกษ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะ ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมโครงการปรับปรุงสภาพรถโดยสารเก่าเป็นรถโดยสารใหม่ โดยมีนางปราณีสุกรสร กรรมการบริหารกิจการองค์การ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ และคณะผู้บริหารองค์การ ได้ให้การต้อนรับ ณ อู่สวนสยาม เขตการเดินรถที่ แปด ค่ะ ปัจจุบัน โครงการปรับปรุงสภาพรถ เพื่อเป็นรถต้นแบบตามแผนฟื้นฟูกิจการองค์การของขสมก.ซึ่งเป็นการปรับปรุงเครื่องยนต์ระบบเกียร์ และซ่อมแซมตัวถังให้มีสภาพใหม่ที่สวยงาม พร้อมกับติดตั้งระบบ จี พี เอส กล้อง ซี ซี ที วี ระบบเซ็นเซอร์ประตูเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วยค่ะ
เรามีแผนที่จะเอารถที่ใช้งานมาแล้วเนี่ย ประมาณ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะฮะ เอามาทำทั้งหมดเนี่ยขณะนี้มีจำนวนทั้งสิ้นก็ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันนะครับ แล้วก็มีการติดตั้ง ซี ซี ที วี นะครับ การติดตั้ง จี พี เอส นะสามารถที่จะดูได้ ตลอดเวลารวมทั้ง ผู้โดยสารเองก็สามารถที่จะดูได้ แล้วก็รับฟังจากเสียงภายในรถได้ว่าจะถึง สถานีไหนแล้วนะครับสำหรับที่ผู้พิการทางสายตาก็สามารถที่จะนั่งรู้ได้ทันทีว่ากำลังจะถึงสถานีไหน ก็คงไม่ ไม่นานแล้วนับแต่นี้ผมให้เวลาอย่างมากก็ไม่เกินเดือนสองเดือนนะที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของสเปคแล้วก็ออกประกวดราคาให้ได้นะครับ ที่สำคัญคืออยากจะบอกว่ารถต้นแบบที่มารีวิวใหม่เนี่ยมีชิ้นส่วนที่ประกอบเนี่ย ทำจาก ในประเทศไทยทั้งหมดเลยไม่มีชิ้นส่วนไหนที่สั่งมาจากข้างนอกเลยนะ
และนี่ก็คือโครงการดีๆ เพื่อยกระดับมาตรฐาน รวมทั้งความน่าเชื่อถือของการให้บริการรถโดยสารประจำทางของขสมกค่ะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการ หรือต้องการสอบถามเส้นทางเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม ที เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเรียก call center หนึ่งสามสี่แปด ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น
ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
ค่ะทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจากช่วงของมหัศจรรย์ชีวภาพ by เบโดค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับแก้วกรวีนะคะในรายการมหัศจรรย์ชีวภาพ by เบโดค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมชอบการเข้าสปาบ้างไหมคะวันนี้นะคะแก้วจะพาไปรู้จักกับศูนย์เรียนรู้การใช้ประโยชน์และอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะไปดูกันนะคะ และผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับศูนย์เรียนรู้กับเราในวันนี้นะคะ ก็คืออาจารย์เผอิญพงศรีชมพูค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังส้มซ่าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ วัตถุประสงค์ในการสร้างศูนย์เรียนรู้ตรงนี้คืออะไรคะ
ก็คือเราได้รับการสนับสนุนจากเบโดนะคะ เบโดให้การสนับสนุนในการอบรมบุคลากรในชุมชน แต่เราจะเน้นไปที่สปานะคะ
ค่ะ
เพราะว่าสปาเนี้ยจะเป็นหัวใจของเรา
ค่ะแล้วอย่างนี้เสียงตอบรับของคนในชุมชนหรือว่าจะเป็นชุมชนข้างเคียงอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ทุกคนทุกชุมชนก็ให้ความสนใจค่ะ สปาของเราเนี่ยได้เปิดการอบรมแล้ว โดยการสนับสนุนจากเบโดได้ส่ง
อืม
อาจารย์มาให้การอบรมกับเราที่นี่ค่ะ
แล้วแผนพัฒนาต่อยอดในอนาคตนะคะมีแผนยังไงบ้างคะ
เมื่อเราเป็นศูนย์การเรียนรู้เต็มรูปแบบทั้งหมดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะให้ให้การเรียนรู้ให้อบรมให้ดูแลทั้งหมดที่เขาเข้ามา
อืม โอ้โหคุณผู้ชมคะพอได้ฟังจากอาจารย์นะคะเกี่ยวกับเรื่องสปาสมุนไพรแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะแต่ว่าคราวหน้านะคะเราจะยังอยู่ที่นี่ค่ะเพราะว่าเรื่องที่น่าสนใจยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวไปทำสปาก่อนนะคะเพราะว่ามาถึงที่นี่ไม่ลองไม่ได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวมหัศจรรย์ที่น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่นะคะคุณผู้ชมในรายการมหัศจรรย์ชีวภาพ by เบโดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เกือบจะถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์จากผู้สนับสนุนรายการของเรามีกิจกรรมดีๆ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ
บริษัทยันวอยุนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัด ผู้ผลิตสินค้าเด็กสมบูรณ์ ได้จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ภายใต้ชื่องานเด็กสมบูรณ์ Food Challenge วาย ซี จี Distributor Conference สองพันสิบหก งานนี้จัดขึ้นที่ลำพวาอัมพวารีสอร์ท จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ครับกิจกรรมในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามีกิจกรรมอย่างเงี้ยทุกๆปีนะครับ ประมาณเนี้ยเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยของทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยนะครับคือบริษัทยันวายุนเนี่ยเรามี business partner กับผู้แทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศไทยเนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณ สิบห้า ผู้แทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะครับคือวัตถุประสงค์หลักๆนะครับเรามีสามข้อนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะมาบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบความสำเร็จอะไรบ้างนะครับอันที่สองเนี่ยเราก็จะบอกว่าในปีนี้นะครับสองพันสิบหกเนี่ยเราจะเดินธุรกิจในทิศทางใดนะครับที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราตั้งไว้นะครับสำคัญที่สุดคือข้อสาม นะครับ คือเราอยากจะขอบคุณนะครับ Business Partner ของเราทุกๆท่านนะครับ ว่า ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราฟันฝ่าอุปสรรคด้วยกันมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยนะครับเราก็อยากมอบความสุขให้กับทุกๆท่านนะครับที่เป็น Business Partner ของเรานะครับ
เรามาดูกันที่บรรยากาศภายในงานนะคะ ซึ่งเป็นการแข่งขันปรุงอาหารจากตัวแทนจำหน่าย โดยแบ่งออกเป็น ห้า ทีมค่ะ แต่ละทีมมีหน้าที่ต้องรังสรรค์เมนูอาหารตามงบประมาณและวัตถุดิบซึ่งเตรียมไว้ เรามาดูกันที่ความหลากหลายของเมนูอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดคะน้าปลาเค็ม ไข่ระเบิดคะน้าปลาเค็ม ซึ่งปรุงจากซอสปลาเค็มตราเด็กสมบูรณ์ รวมไปถึงทะเลผัดน้ำพริกเผา กุ้งสารพัดซอส และขนมจีบ ซึ่งถือว่าเป็นเมนูปราบเซียนที่ทุกทีมจะต้องลงมือปรุงค่ะ คราวนี้ความหนักใจก็ตกมาอยู่ที่คุณพัฒนรีสิริธนพิน consultant ด้านอาหารของลำพวา ซึ่งให้เกียรติเป็นกรรมการตัดสิน รวมทั้งเชฟจากลำพวาอัมพวารีสอร์ท และนักโภชนากรจากบริษัทยันวอยุนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดค่ะ ในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือทีมที่สี่ ตัวแทนจำหน่ายจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี สงขลา และนครปฐมค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการของเราค่ะ Fat Beaver The Season Mall สนามเป้านะคะ ร้านกาแฟบรรยากาศสบายๆ น่ารักแล้วก็น่านั่งด้วยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับสุขสุดๆ ประเทศไทย กลับมาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ